อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยในเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับผมมีข่าวคราวของมาริซิโอโปเชตติโนมาอัปเดตหน่อยครับเหมือนว่าทางโปเชตติโนครับไม่สนใจคุมสิงห์บลูเชลซีถ้าหากว่าเชลซีเนี่ยปลดแกรมพอตเตอร์ออกไปนะครับยังไม่อยากจะรับงานที่ตรงนี้ อันนี้เป็นข่าวจาก เก้าสิบ มิลนะครับบอกว่ามาริซิโอโปเชตติโนครับตกเป็นข่าวว่าได้ปฏิเสธการติดต่อเบื้องต้นของเชลซีครับในการที่จะเข้ามาแทนที่ของแกรมพอตเตอร์ในฐานะกุนซือคนใหม่นะครับ แกรมพอตเตอร์เราต้องบอกเลยอย่างที่เห็นครับอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักในตอนนี้ครับเพราะว่าพาทีมเอาชนะได้แค่เกมเดียวครับในปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่เชลซีเองก็อยู่อันดับ สิบ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากผ่านไป ยี่สิบสาม นัดนะในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีมีคะแนนต่างจากอันดับสี่เนี่ยโอ้โหสิบเอ็ด แต้มเลยนะห่างกันและชนะเพียงแค่ แปด เกมในลีกตลอดทั้งฤดูกาลนี้ครับแม้ว่าจะมีการลงทุนไปกว่า หกร้อย ล้านปอนด์นับตั้งแต่เสี่ยท็อดด์โบลี่เนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์เมื่อปีที่แล้วนะครับ แกรมพอตเตอร์ได้รับการแต่งตั้งให้คุมทีมแทนที่ของโทมัส ทูเคิลเมื่อเดือนกันยายนปีก่อนและทางเสี่ยท็อดด์โบลี่เองก็เป็นคนสนับสนุนที่ดึงเข้ามาคุมทีมนะครับแม้ว่าจะล้มเหลวในการพลิกสถานการณ์ตอนนี้ก็ตามครับและผลการแข่งขันก็ไม่ได้เป็นไปตามใจที่เขาต้องการเลยสื่ออย่าง เก้าสิบ มิลบอกว่าเข้าใจดีครับว่าผู้บริหารบางคนของเชลซีเนี่ยมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับฟอร์มของสโมสรแล้วก็ไม่ได้เชื่อในแบบเดียวกับที่เสี่ยท็อดด์โบลี่เนี่ยเชื่อว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับเชื่อว่าเสี่ยท็อดด์โบลี่เองกำลังพิจารณาว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงแกรมพอตเตอร์หรือเปล่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่พร้อมที่จะทำก็คือการเปลี่ยนแปลงก่อนจะมีการวางแผนล่าสุดอย่ารอช้าครับสื่ออย่าง เก้าสิบ มิลบอกว่าการแต่งตั้งโปเชตติโน่ครับเป็นตัวเลือกที่ได้รับการพิจารณาจากผู้บริหารระดับสูงของเชลซีแต่การสอบถามเบื้องต้นบอกว่าโปเชตติโน่ครับยังไม่พร้อมรับความท้าทายที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อันที่จริงก็ต้องบอกว่าโปเชตติโน่เองก็เปิดใจที่กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เข้าใจว่าการที่จะรับงานใดงานหนึ่งที่เขาเลือกจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่มันเหมาะสมโดยแหล่งข่าวก็บอกว่าเชลซีครับไม่ได้โดนใจโปเชตติโน่ในปัจจุบันแล้วนะครับอือหือไม่ใช่แผนงานจริงๆ โอ้โหแล้วแบบนี้จะเป็นยังไงต่อครับอนาคตของสิงห์บลูเชลซี อันนี้ก็คือว่าทางโปเชตติโน่ไม่สนคุมสิงห์บลูนะถ้าว่าปลดแกรมพอตเตอร์ออกไป แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม